จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรสภ.เมืองบรบือเก็บด่านแล้วครับคุณผู้ชม ขยันครับ เริ่มเก็บด่านแล้วครับ เนี่ย เก็บด่านแล้วครับจุดตรวจสภ.บรบือ ขยันตั้งทุกวัน ถนนแจ้งสนิทที่จะไป ดูครับเนี่ยเขามาทิ้งกันอย่างเงี้ยพอเสร็จแล้วก็ทิ้งแบบนี้ นี่ฮะ แต่พรุ่งนี้มาตั้งต่อ ดูวิธีการเก็บกลวย เงินภาษีประชาชนทั้งนั้นนี่เขาทิ้งกันอย่างนี้นะดูครับ นี่ฮะ ทิ้งไว้นี่เลย ใส่หมวกโม่งปิดหน้าปิดตา เห็นไหมสภ.บรบือ เก็บด่านแล้วครับ ถนนแจ้งสนิทเนี่ยตรงนี้เป็นป้อมตำรวจ ตั้งทุกวันนะฮะ มี เอฟ ซี แจ้งมาตั้งทุกวัน ที่มุ่งหน้าไปไฟแดงแยกบรบือนี่ฮะ ดูวิธีเก็บกลวยตำรวจประเทศไทย เขาจะวางทิ้งไว้แบบนี้ พรุ่งนี้ก็มาตั้งต่อ เห็นไหม นี่เงินภาษีพี่น้องประชาชนทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่เงินตำรวจซื้อนะไม่ใช่เงินตำรวจคนใดคนหนึ่งซื้อนะกลวยดูอะ ทิ้งไว้ข้างทางแบบนี้ เก็บกลวยพอดี มาไม่ทันสภ.บรบือ